สวัสดีครับ วันนี้จะพามาต่อรีโมทกับพัดลมนะครับ ข้างในก็จะมีรีโมทหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็แผงนะครับ การต่อก็ต่อไม่ยากนะครับ อันนี้เป็นไฟไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ มี N กับ N กับ L นะครับ การต่อก็ต่อไม่ยากนะครับ N กับ L เป็นสายไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ต่อมาจากพัดลมนะครับ แล้วก็มีหนึ่ง สอง สามนะครับ เป็นสวิตช์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ต่อจากสวิตช์ได้เลยนะครับ ส่วนสายนี้จะเป็นสายสัญญาณนะครับ สายรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราเรามาลองต่อดูนะครับ เราจะมาทำการเชื่อมสายไฟไว้ก่อนนะครับ โดยต่อที่ขั้ว L นะครับ หรือปุ่มเบอร์ศูนย์นะครับ แล้วก็ปุ่มเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดจะมีสี่สายนะครับ มีสาย L นะครับจากต่อจากเบอร์ศูนย์นะครับ แล้วก็เบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับ ทั้งหมดเป็นสี่สายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเข้าที่แผงกันนะครับ เราจะต่อสาย L ก่อนนะครับ สาย L ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็จะต่อตามตัวเลขเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วน N กับ Neutral เราจะเอาสายจากพัดลมนะครับ จะมีสีฟ้ากับสีขาวนะครับ ต่อมาจากปลั๊กไฟนะครับ มันจะมีแบบนี้มาให้ แล้วก็ตัดเลยนะครับ ผมจะเอาสีขาวต่อเข้าช่องคอมนะครับ ส่วนสีฟ้าจะเป็นช่องนิวตรอนนะครับ หรือเป็นสายไหนก็ได้นะครับ ส่วนสองตัวนี้สลับกันได้นะครับ เพราะข้างหลังมันพ่วงกันอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสายรับสัญญาณผมจะเจาะพัดลมแล้วก็ให้มันโผล่โผล่ออกไปข้างนอกนะครับ จะได้รับสัญญาณไกลกว่าเดิมนะครับ แล้วผมจะใช้กาวร้อนนะครับยึด แล้วผมก็เก็บสายไฟเก็บแผงซ่อนแผงไว้ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับ กดเปิดแล้วก็กดตรง on นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเบอร์สองนะครับ กดอีกครั้งจะเป็นเบอร์สามนะครับ ตัวล่างสุดจะเป็นกดปิดนะครับ ความไกลได้ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ถ้าใครสนใจกดสั่งสินค้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ